ทีมนักชกไทยไม่มีปัญหาในเรื่องของสภาพอากาศนะครับในการไปชกเพื่อคัดเลือกโควต้าโอลิมปิกเกมส์ที่ประเทศจีนนะครับติดตามการรายงานจากคุณจำลักษณ์ล้วนรอดอยู่ที่ประเทศจีนครับ
ที่เมืองเฉียงอันประเทศจีนก้าวกำปั้นไทยชุดคัดเลือกโอลิมปิกเกมโซนเอเชียและโอเชียเนียขณะนี้ทุกคนมีสภาพร่างกายฟิตเต็มร้อยโดยสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศที่หนาวเย็นได้เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เดินทางมาก่อนการแข่งขันถึง1สัปดาห์โดยเมื่อวานนี้ใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงเศษเรียกเหงื่อและวอร์มร่างกายเบาๆโดยทั้ง9กำปั้นต่างมีสีหน้าที่สดใสการแข่งขันครั้งนี้ผู้ฝึกสอนและทีมกำปั้นไทยต่างมั่นอกมั่นใจว่ามาจีนครั้งนี้จะต้องคว้าตั๋วไปบราซิลตามวุฒิชัยมาสุขให้ได้
ก็จริงๆแล้วอย่างที่ เป็นแผนการดำเนินงานนะครับตั้งแต่ไปเก็บตัวมันตั้งแต่อังกฤษนะแล้วก็มาที่ไทยปรับสภาพแล้วมาที่นี่อาทิตย์หนึ่งก็โอเคครับทุกคนตรงนี้ ทั้งน้ำหนัก นะ ก็อยู่ในพิกัดหมดนะครับอยู่ที่ว่า จับฉลากคู่ชกว่าจะมีใครบ้างนะครับมันประกอบกันหลายอย่าง แต่ก็ยังตั้งเป้าไว้เหมือนเดิม นะครับ ตาม record ตามความเป็นจริงนะ
หนาวครับก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ เพราะว่าเราไปฝึกมาแล้วที่เชฟฟิลด์ครับหนาวกว่านี้อีกความพร้อมของเราตอนนี้ก็เต็มที่ครับทุกคนผมเชื่อมั่นในทุกคนว่ามีความพร้อมว่า เตรียมความพร้อมจากไทยมาแล้วก็พร้อม ที่จะมาลุยศึกครั้งนี้แล้วก็มีความหวังของเราครับทุกคนเป็นมีความหวังของตัวเองแล้วก็เป็นความหวังของทีมได้แน่นอนครับ
อย่างตอนนี้คืออยากจะยังไงครับต่อย
ก็อยากแล้วครับคือมีความรู้สึกเราซ้อมมานานแล้วคือ พรุ่งนี้ก็ชั่งน้ำหนักเข้ารุ่นภาวนาครับจับฉลากอยู่สายที่มันดีๆครับ
นอกจากความฟิตของร่างกายแล้วขณะนี้ก้าวกำปั้นไทยไม่มีปัญหาเรื่องของน้ำหนักตัวเนื่องจากผู้สอนให้คุมน้ำหนักมาตั้งแต่เมืองไทยโดยทุกคนมีความพร้อมเต็มที่กับการชกลุ้นโควต้าไปบราซิลรอเพียงผลการจับสลากแบ่งสายเท่านั้น ในช่วงเที่ยงวันนี้ครับตามเวลาประเทศไทยเราก็จะทราบกันแล้วว่าทีมกำปั้นไทยจะมีผลการจับสลากแบ่งสายดีขนาดไหนกับการลุ้นโควต้าไปโอลิมปิกเกมที่ประเทศบราซิลจำลักษณ์ล้วนรอดไทย PBS รายงานจากเมืองเฉียนอันประเทศจีน